สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 8 กันยายน 2021 กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ยูโรนะครับ เหมือนเคยสำหรับยูโรนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ ตลาดนั้น play ออกมา exactly ตาม scenario ที่ 1 นะครับ นั่นก็คือตลาดจำเป็นต้อง pull back ลึกกว่านี้นะครับ ลงไปเจอ buyer ใหม่ หรือไม่เช่นนั้นนี่อาจจะกลายเป็นจุดที่ reverse นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูชาร์ต 30 นาที เมื่อวานนี้ที่นี่นะครับที่นี่ก่อน เมื่อวานเป็น pre market resistance วันนี้เป็น initial resistance เมื่อวานนี้ seller active ที่ pre market resistance zone จากนั้น break ลงมาใต้ initial support ซึ่ง area แถวนี้เมื่อวานนี้เป็น initial support นะครับ ตอนนี้ยูโรนั้นลงมาสู่ support zone 18343 ถึง 18398 ซึ่งวันนี้ใช้เป็น initial support นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อวานนี้ว่าการที่ตลาดนั้น up move ขึ้นมาแล้วขึ้นมา hit target ซึ่งเป็น target ที่เป็นรูปธรรมใน step แรก เป็นเรื่องปกติมากนะครับ ที่เราจะเห็นตลาดนั้น pull back เนื่องมาจาก buyer ที่ buy มาจากด้านล่าง take profit รวมถึง seller ในระยะสั้น เมื่อเห็นว่าตลาดนั้นขึ้นมา hit target แล้ว seller เขาก็ sell เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้เราลองตีฟิโบนัชชีดูนะครับ ที่ชาร์ต 240 นาที จริงๆก็ move เดียวกันนี่แหละ จะเห็นว่าวันก่อนหน้านี้ราคานั้น pull back ลงมาแค่นี้ ยังลงมาไม่ถึง 25%ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจะบอกว่าตลาด bearish ไม่ได้นะครับ เพราะถึงแม้ตลาดจะ pull back ลึกกว่านี้ สมมติลงไปที่ 38.2 มันก็ไม่ได้ weakness นะครับในภาพรวม แต่แน่นอนใน short term มันอาจจะดู weakness เพราะฉะนั้นคำถามก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ก็คือตลาด pull back พอหรือยังที่จะเจอ buyer ใหม่นะครับ หรือว่านี่จะกลายเป็นจุดที่ reverse back แล้วก็ move down กลับลงไปด้านล่าง ถ้าสมมุติเราวัด Fibonacci เอาจาก move ล่าสุดเลยนะครับ ที่ราคานั้นขึ้นไป hit target ด้านบน ตอนนี้ลงมาถึง 61.8 Fib retracement นะครับ แต่ถ้ายืดไปมากกว่านี้ จากสวิงนี้ลงมาถึง 38.2 นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือมันลงมาที่เลเวลที่โอเคหรือยัง พอหรือยังที่จะเจอ buyer ใหม่ เพราะฉะนั้น step แรกใน short term inflection point นะครับ เราจะอยู่ที่นี่ initial support ในขณะที่ด้านบน short term inflection point อยู่ที่ pre market resistance ตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นโฮอยู่ใต้ pre market resistance short term bias นะครับ ซึ่งวันนี้เป็น neutral bearish จะยังคงเป็น neutral bearish ต่อไป จากจุดนั้นมีสิทธิ์สูงที่ยูโรนั้นจะเบรกลงมาใต้ initial support ลงไปสู่ support zone อันต่อไป ซึ่งถ้าเราดูในภาพรวม ตลาดก็ยังไม่ได้ weakness เพียงแต่ว่ามัน weakness ใน short term นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเจอ buyer ที่นี่ เริ่มกลับเข้ามา active แล้วราคาสามารถ back up กลับขึ้นไป hold อยู่เหนือ pre market resistance zone ได้ โอเค นั่นจะเป็นสัญญาณ bullish ใน smaller time frame ใน intraday time frame นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณว่า buyer อาจจะกลับเข้ามา active แล้ว หลังจากที่ตลาดนั้น pull back นะครับ โอเค ไปดู scenario กันที่ชาร์ต15 นาที scenario ที่ 1 ส่วนตัวผมมองว่ายัง pull back ไม่พอนะครับ ตลาดอาจจะต้องลงไปลึกกว่านี้สู่ area ที่สำคัญนะครับ ซึ่ง area ที่สำคัญใน intermediate time frame จะเริ่มต้น ตั้งแต่ support zone 17955 ถึง 18044 ลงไปจนถึง area breakout นะครับของ smaller time frame balancing area นี้ ก็คือที่ support zone 17711 17714 นะครับ ถึง 17758 เพราะฉะนั้น area แถวนี้ทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นจุดที่ตัดสินว่านี่คือ pullback หรือยูโรนั้นกำลัง reverse กลับลงด้านล่างนะครับ นี่คือ scenario ที่ 1 ในขณะที่ scenario ที่ 2 ก็คือเราเจอ buyer นะครับ ตั้งแต่ initial support ของวันนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย step แรกจำเป็นต้อง break pre market resistance zone ให้ได้นะครับ ถึงจะ confirm ว่า buyer กลับเข้ามา active ใน short term ซึ่งถ้าสามารถเป็นแบบนั้นได้ก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะขึ้นไปได้ถึง initial resistance zone แล้วก็จะปกติมากถ้าเราเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ที่ resistance zone ด้านบนๆนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรไปดู pound dollar ซึ่งไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ ปรากฏว่าตลาดนั้น play out มาตาม scenario ที่ 1 เพียงแต่มัน move ลงไปค่อนข้างแรงนะครับ มากกว่าที่เรา expect ไว้ ซึ่งถ้าเราไปดูชาร์ต larger time frame เมื่อวานนี้บอกไว้แล้ว market context ของ pound dollar แตกต่างจากยูโรนะครับ เนื่องจากว่าสำหรับยูโรตลาดนั้น bullish มากกว่าในภาพรวม แต่สำหรับ pound dollar ตลาดนั้นค่อนข้าง balancing นะครับ แล้วก็เป็น neutral ไม่ว่าจะเป็น intermediate time frame หรือว่า big picture time frame ก็ตาม เพราะฉะนั้นการที่ตลาดนั้น pull back ลึกกว่ายูโรเป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งถ้าเราหากว่าเราวัดฟิโบนัชชีดูจาก move ล่าสุดนะครับ หลักๆที่เห็น เนี่ยมันลงมาเกิน 50%ละนะครับ แต่ถ้าดู จากสวิงหลักอันใหญ่ ลงมาบริเวณ 38.2 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับ Pound Dollar Short Term Bias จะเป็น Neutral Bearish ตราบใดก็ตามที่ตลาดนั้นติดอยู่ใต้ Initial Resistance Zone โดยเฉพาะอย่างยิ่งติดอยู่ใต้ Pre-Market Resistance จะยิ่งเป็นสัญญาณ bearish มากขึ้นนะครับ เพราะอย่างที่เห็นตอนนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยพอตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ area breakout เพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็น fail breakout แล้วด้วยนะครับใน smaller time frame balancing area พอมันเบรกลงมาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันไหลลงมาเลย จากนั้นถึงแม้จะ back up กลับขึ้นไปก็ไป test ขอบบนของ balancing area นี้เห็นไหมครับ จากนั้นโดน reject back กลับลงมา แล้วด้วยความเป็นจริงที่ว่าตลาดนั้นเทรดอยู่ใต้ balancing area high นี้ ตอนนี้กลับมาเทรดอยู่ใน balancing area นี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ ตาม market structure จุดหมายที่มันน่าจะลงไปถึงตราบใดก็ตามที่ pound dollar นั้นยังติดอยู่ใต้ initial resistance zone นั่นก็คือที่ balancing area low นะครับ ก็คือที่ support zone 37209 ถึง 37313 นะครับ โอเค ไปดู scenario กันที่ชาร์ต15 นาที scenario ที่ 1 ก็ขึ้นอยู่กับว่า seller active ที่เลเวลไหนนะครับ ถ้าหากว่า seller active ตั้งแต่ pre market resistance อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงไปได้มากกว่า naked VPOC อาจจะลงไปถึง objective target ในระยะสั้นเลยนะครับ ก็คือที่ support zone 37209 ถึง 37313 ซึ่งเป็น balancing area low นะครับ แต่ถ้าหากว่าตลาดนั้นต้อง pull back ลึกกว่านี้ขึ้นไปสู่ initial resistance zone ตลาดก็อาจจะลงมาไม่ถึง support zone 37209 ถึง 37313 นะครับ นี่คือ scenario ที่ 1 ในขณะที่ scenario ที่ 2 balancing อยู่ใต้ initial resistance zone นะครับ แต่ไม่สามารถเบรกลงไปใต้ initial support ได้ อาจจะ balancing อยู่ตรงนี้นะครับ พักหนึ่งวันหนึ่ง จากนั้นค่อย move กลับลงไปด้านล่างนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็มี2 scenario นี้สำหรับ pound dollar ซึ่งแตกต่างจากยูโรนะครับ โอเค ตัวต่อไปไปดูทองคำนะครับ อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากที่ตลาดนั้นขึ้นมาถึง objective target นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเบรกกลับลงไปใต้ 1819 นะครับ เดี๋ยวลบนิดนึงก่อน ครับ ลงมาใต้ 1819 กลายเป็น fail breakout pattern ทันที จากจุดนั้นเป็นต้นไปมีสิทธิ์สูงมาก ที่ตลาดนั้นจะกลับลงมาที่ balancing area low แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วย หลังจากที่เราเห็น fail breakout pattern ตลาดมักจะพยายาม เบรกลงไปใต้ balancing area ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อย่างที่เห็นชัดเจนอยู่นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยใน short term ทองคำค่อนข้าง bearish ตราบใดก็ตามที่ยังติดอยู่ใต้ area นี้นะครับ ก็คือ balancing breakdown area นั่นเอง จะเห็นว่าขึ้นไป test วันนี้ล่าสุดก็โดน reject เห็นไหมครับ seller active ที่ขอบล่างพอดี เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ยังติดอยู่ใต้ 1801 อยู่ มีสิทธิ์ที่ทองคำนั้นจะ expand range ลงไปสู่ objective target อันต่อไป ก็คือที่ balancing area low นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมี2 scenario ที่น่าจะเกิดได้มากสุด scenario ที่ 1 ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าติดอยู่ใต้ 1801 มีสิทธิ์ที่จะลงไปถึง balancing area low ในขณะที่ scenario ที่ 2 เบรกกลับขึ้นไป จากนั้น balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ ต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับก็คงต้องดู แต่ถ้าตาม market structure scenario ที่ 1 น่าจะเกิดได้มากสุดนะครับ โอเค ไปดู Bitcoin นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุด และเราก็เตรียมการเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเมื่อวานนี้ก็บอกไว้แล้ว ตรงนี้ คือสนามรบนะครับ พื้นที่ของสงครามระหว่าง Short Term Buyer กับ Intermediate Time Frame Seller หลังจากที่ตลาดนั้นขึ้นมา hit Objective Target นะครับตราบใดก็ตามที่มันยังติดอยู่ใต้ 52913 มีสิทธิ์สูงมากที่เราจะเห็น Seller กลับเข้ามา Active แล้วถ้าเมื่อไหร่มันเบรกกลับลงไปใต้ 50305 ซึ่งเป็น Balancing Area Breakout ถูกไหมครับ ก็กลายเป็น Fail Breakout จากจุดนั้นเป็นต้นไปมีสิทธิ์สูงมากที่จะ reverse กลับลงมาด้านล่าง Target แรกในระยะสั้น Balancing Area Low ถ้าเบรกได้ก็จะลงไปที่step ต่อไป เห็นไหมครับ ก็คือที่เราตีเส้นเอาไว้ ซึ่งตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามัน weakness จริง มันควรจะลงมาต่ำกว่านี้นะครับ น่าจะลงมาถึง area แถวนี้ ก็คือ area larger time frame balancing breakout แต่ด้วยความเป็นจริงที่ว่าตลาดนั้นลงมาแค่นี้ นะครับ แล้วเจอ buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็น panic sell นะครับ พอมันเบรกลงมาใต้ 50309 เนี่ย 50305 เนี่ย เราอาจจะเห็น seller ใน short term กลับเข้ามา active หรือไม่ buyer ที่ buy มาตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยเขาอาจจะ take profit ก็ได้นะครับ เราเรียกว่า long liquidation ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตลาดมา balancing อยู่ตรงกลาง range พอดี นี่ high อันนี้ low นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือ Bitcoin น่าจะ balancing อยู่ในกรอบนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ดูทิศทางก่อนว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกันแน่ เพราะตอนนี้เนี่ย seller active ที่นี่เห็นชัดๆ buyer active แถวๆนี้นะครับ ซึ่งเป็น area balancing breakout ตอนนี้ตลาดเทรดอยู่ตรงกลางพอดี ก็เหมือนเคย แต่ว่าพื้นที่ของสนามรบจะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นด้านบนกรอบบนของ balancing area นี้กลายเป็น resistance นะครับ ทีนี้ area ตรงนี้เดี๋ยวลบออกไปก่อน ไม่น่าจะมีความหมายแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ตลาดอาจจะเป็นไปได้ว่ากำลัง develop balancing กว้างขึ้น let's say ว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องดู ตอนนี้ Bitcoin นั้นเทรดอยู่ตรงกลาง range เป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไปทางไหนก็ได้ up move ก็ได้ down move ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ กลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ